สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็ง TANGY Channel นะคะ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะมาทำทอดมันปลานะคะ หรือจะเรียกว่าเก๋ๆว่า Thai fish cake ก็ได้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อ้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของอ้อยค่ะ ไปดูค่ะทำทอดมันปลากันนะจ๊ะ ไปจ้า
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราได้ปลามาจากตลาดแล้วนะคะ ก็นำมาล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการนำไปปั่นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ อ้อยก็ใส่กุ้งเข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้มี texture ในการกินกุ้งเข้าไปได้กรุบๆกรอบๆนะคะ หลังจากนั้นใส่ไข่ลงไปประมาณ ห้า ฟองนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณปลาและกุ้งที่เราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ห้า ใบจ้า สวยๆเลิศๆจ้า หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกแกงแดงเข้าไปประมาณ สี่ ขีดค่ะ สูตรนี้ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อยได้จ้า หลังจากนั้นก็นำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โดยใส่ถุงมือด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแสบมือเด้อเพื่อนๆ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปปั่นเลยจ้ะเพื่อนๆ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นให้เนื้อกุ้งกับเนื้อปลาและพริกแกงแดงเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบ่งปั่นทีละประมาณน้อยๆนะคะเพื่อนๆ ตักออกไปใส่กะละมังแบบนี้เลยจ้า ระหว่างรอ เอ่อ เนื้อปลาและเนื้อกุ้งปั่นนะคะ เราก็มาหั่นถั่วฝักยาวเป็นชิ้นเล็กๆแว่นๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ระหว่างหั่นไปก็ระวังมือด้วยนะจ๊ะ ระวังจ้า ตั้งใจหั่นเด้อ ระวังมือเด้อจ้า แล้วอ้อยก็ไปหั่นต่อเลยจ้า ใบมะกรูดจ้า กลิ่นหอมมาก ชอบกลิ่นใบมะกรูดมาก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ชิ้นเล็กๆฝอยๆ ซอยๆแบบนี้เลยจ้า ซอยไปจ้า แล้วก็มาหั่น sweet basil จ้า ช่วงนี้โควิดเนาะ ผักจากเมืองไทยก็มายากลำบากเหลือเกิน ก็ใช้ sweet basil จากอิตาลีไปก่อนจ้า ซอยผักเสร็จแล้ว หลังจากที่เราซอยผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผักที่เราซอยเมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปในกะละมังรวมกับเนื้อปลาและเนื้อกุ้งเราปั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คลุกเข้าไปจ้ะ คลุกเข้าไปเลย คลุกเข้าไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ไปปั้นกันเลยดีกว่านะคะ มือซ้ายเปียกน้ำมัน มือขวาห้ามเปียกน้ำมันนะคะ บีบเนื้อทอดมันปลาออกขึ้นมาระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ เป็นก้อนๆแบบนั้นค่ะ แล้วมือซ้ายก็หยิบออกมาใส่กะละมังอีกกะละมังหนึ่งนะคะ เป็นก้อนกลมๆน่ารักเชียวค่ะเพื่อนๆ วิธีการทอดก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ โดยที่เราปั้นเป็นก้อนกลมๆเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ มาบี้ลงไปค่ะ เป็นชิ้นกลมๆแบบนี้บางๆนี้นะคะ บางคนชอบบางหน่อยก็แบบกรอบๆเนาะ ก็บี้ให้มันบางๆได้ แต่ว่าอ้อยชอบเป็นเป็นชิ้นหนาๆนุ่มๆนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมคะวิธีการทำทอดมันปลาหรือว่า Thai fish cake นะคะเพื่อนๆ เอาไปทำขายทำกินที่บ้านกันได้เลยนะคะเพื่อนๆอ้อยไม่หวงสูตรค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่เด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย